เอาใหม่ เอาใหม่ก่อน มันโหลดช้าเอาใหม่ก่อน โหลดช้าโหลดเงิมโพดสวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง โหลดอันนี้ใหม่กันนะก็ยังอั่นนั่นแท้ โอ้ยโทรศัพท์มันคือช้าคือเงิมแท้เนาะ โทรศัพท์คือเป็นจั่งซี้พี่น้อง ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อโทรศัพท์ผู้ข้าคือ เป็นจั่งซี้ มันคือบ่เชื่อมต่ออั่น อันนี้ บ่เชื่อมต่อเน็ต เชื่อมผ่านอินเทอร์เน็ต เชื่อมผ่านอินเทอร์เน็ตคือบ่เชื่อมผ่านอินเทอร์เน็ต เกิดอิหยังขึ้น อืม ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อหนึ่งล้านดวงใจพี่น้อง ขอบคุณเด้อหนึ่งล้านดวงใจพี่น้องขอบคุณเด้อหนึ่งล้านดวงใจเอาวิดีโอติดตามวิดีโอสองวิดีโอนี้ดีกว่าสองวิดีโอดีกว่า
ไม่รู้น่าจะ อยากไปเมืองกาญไหม จะไปลองมอเตอร์เวย์ได้ไหม บางใหญ่กาญจนบุรี ไม่วินก็ไปนั่ง